สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ power bank ที่เราซื้อจาก Lazada มานะครับ ห้าหมื่น มิลลิแอมนะครับเขาเขียนติดเครื่องไว้นะครับท่านผู้ชม เรามาชาร์จแล้วครับท่านผู้ชม ก็ชาร์จไว้ทั้งคืนนะครับท่านผู้ชม กว่าจะมาเต็มก็ประมาณสัก แปดโมงเช้าอีกวันหนึ่งครับ ถ้าเขาเต็มแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ครับ หมายเลขร้อยนี่ขึ้นแสดงว่าเต็มแล้วครับ ถ้า เลขร้อยเจ้าตัวนี้เขายังกระพริบอยู่แสดงเขายังไม่เต็มเราก็ชาร์จต่อไปนะครับท่านผู้ชม ที่เราสั่งซื้อ Lazada ครับราคาก็ รวมค่าส่งแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทก็ถือว่า ไม่แพงครับ สมัยก่อนเราเคยซื้อกันหน้าตากันแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใหญ่ขนาดไหนอยู่มือเราครับ สมัยก่อนเราซื้อประมาณห้าร้อย เจ็ดร้อยครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราซื้อถูกครับ คลิปนี้ก็คงล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งตามครับ สวัสดีครับ